อาเล็กเปิดใจครั้งแรกสัมพันธ์โบว์ เมลดาลั่นผมไม่อยากโสดแล้ว หลังมีกระแสข่าวลือหนาหูระหว่างนักแสดงอย่างอาเล็ก ธีรเดชและนางเอกสาวโบว์ เมลดา ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้โบได้ยอมรับว่าคุยกับอาเล็กมากขึ้น ล่าสุดวันนี้อาเล็กได้เปิดใจถึงสถานะดังกล่าวแบบชัดๆว่า จริงๆเพิ่งเริ่มคุยกันเริ่มจีบ แล้วคือบอกทุกคนตรงๆว่าเพิ่งเริ่มได้2 เดือน เป็นเวลาที่เราเพิ่งจะเรียนรู้ศึกษากัน และเราเห็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากโฟกัสไปที่ผลงานก่อน เพราะเราเพิ่งเริ่ม แต่คนดูนำเราไปแล้ว ก็อยากให้ใจเย็นๆ เพราะเราสองคนไม่ได้รีบร้อน ซึ่งปกติแล้วตนไม่ใช่คนกล้าจีบใคร แต่เคสนี้เราได้ร่วมงานกันมาก่อนก็น่ารักดี 2 เดือนที่ผ่านมาก็มีความสุข ตอนรายการออกมาคนเชียร์เยอะเราก็ดีใจ แต่เราเพิ่งเริ่ม เวลาจะทำอะไรจะพูดอะไรก็พยายามคิดให้รอบคอบ แต่ณวันนี้ค่อนข้างมั่นใจ และก็ยินดีที่จะพูด และน้องน่ารักมาก ถ้าถามว่าน่ารักยังไง อาเล็กก็เผยว่าน้องน่ารักอยู่แล้ว ตลกขี้เล่นแมนๆ เป็นอะไรที่ทำให้เราแฮปปี้ เราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุข เรื่องพวกนี้ต้องใช้เวลาในการศึกษากัน ณ ตอนนี้เราแฮปปี้มีความสุข ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ